นะ รถบัสหนึ่งคันเดี๋ยวพาชมนะเป็นคันนี้เลยรถบัสนะฮะสวยๆช่วงล่างสิบน็อตเป็นวิกเตอร์นะเดี๋ยวพาชมด้านหน้าก่อน อันนี้เลยนะสวยๆรถใหม่ๆสามล้านกว่านะ มาซื้อให้เอกเก้าแสนกว่าบาทนะ สวยๆนะรถสภาพดีแล้วก็ไมล์น้อยด้วยคันนี้ ไมล์ของเอกหนึ่งแสนห้า ห้าหมื่นสวยๆเลย นะฮะระบบทุกอย่างสมบูรณ์หมดกล้อง กล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลังนะดูประตู เปิดประตู ด้านหลังเลยนะสองบานคู่เดี๋ยวเราไปชม ภายในกัน โดยดู โดยรอบนะเฮียจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้เช็คช่วงล่างให้เรียบร้อยเลยสลัก หูนงหูแหนบเฮียเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะเนี่ยสวยๆเลยเดี๋ยวพาชมภายใน สภาพดีนะ เป็นพัดลมคันนี้เป็นพัดลมนะ เฮียตั้งทีแรก เก้าแสนแปดหมื่น นะ เดี๋ยวนี้เอาราคาพิเศษไปนะ สวยๆรถสภาพดีด้วยนะ พร้อมนำไปต่อยอดธุรกิจถ้าท่านใด สนใจก็สภาพดีเลยนะช่วงล่างสิบน็อตเนี่ยเปลี่ยนให้หมดแล้วสลักหูนงหูแหนบเนี่ย เบิกแท้เลยนะ เจอค่าสลักหูแหนบไปสองหมื่นบาท นะ เดี๋ยวพาชมเครื่อง สวยๆเลยนะเนี่ย สวยๆเลยเป็นเครื่องสองร้อยหกนะวิกเตอร์ เดินเงียบเลยนะ นะ สวยๆเลยนะ ช่วงล่างสิบน็อตช่วงล่างเฮเปลี่ยนสลักหูนงหูแหนบให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะเพื่อนๆท่านใดหาอยู่ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้ดูนะ เฮียก็เอาเก้าแสนกว่าบาทสนใจโทรมาศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า นะวันนี้เฮียก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ